แย่แล้ว พ่อโทรมาบอกว่าลืมให้อาหารหนอนห้าตัวตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้ว พ่อใกล้จะเลิกงานใกล้จะกลับบ้านแล้วครับทุกคน พ่อบอกว่าถ้ากลับบ้านมา ยังไม่ให้อาหารหนอน พ่อจะตีให้น่องลายเลย เราต้องให้อาหารหนอนให้ถูกต้องครับทุกคน หนอนมีทั้งหมดห้าตัวห้าสี สีม่วงสีเหลืองสีฟ้าสีชมพูแล้วก็สีเขียว หนอนห้าตัวนี้มันกินอาหารตามสีครับทุกคน ถ้าเราให้อาหารสีอื่น หนอนพวกนี้มันก็ไม่กินครับทุกคน มาดูกันว่าพี่จะให้อาหารหนอนตามสีให้ถูกต้องได้ไหม ถ้าพี่ให้อาหารหนอนห้าตัวนี้ถูกต้องได้ทุกคนต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับทุกคน เฮ้ย หนอนพวกนี้มันกินอาหารดีครับทุกคน มันกินโอริโอเป็นอาหาร เริ่มแรกเราก็พาหนอนตัวสีม่วงไปกินโอริโอสีม่วงก่อนเลย ชืบ เรียบร้อย ต่อไปก็พาหนอนตัวสีเขียวไปกินโอริโอสีเขียว เรียบร้อย ตัวต่อไปก็พาหนอนตัวสีเหลืองไปกินโอริโอสีเหลือง ชืบ ต่อไปก็พาหนอนตัวสีฟ้าไปกินโอริโอสีฟ้า ชืบ สุดท้ายก็พาหนอนตัวสีชมพูไปกินโอริโอสีชมพู ชืบ เรียบร้อยครับทุกคนในที่สุด พี่ก็ให้อาหารหนอนห้าตัวนี้ให้ถูกต้องได้แล้วอ้าวเรื่อง แค่นี้พ่อกลับมา พี่ก็ไม่โดนตีน่องลายแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยล่ะ